Yaks House Hostel อีกหนึ่ง Hostel ที่มีความน่ารักนะครับ ใช้ยักษ์ในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์มาเป็นตัวดำเนินเรื่องครับ มาดูกันครับว่ายักษ์ในโรงแรมเนี่ยจะมีความดุดันขึงขัง หรือว่ามีความน่ารักแบบไหนนะครับ ตามมาดูกันครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่สี่แยกปิ่นเกล้าครับ ทางที่จะมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ข้างหลังผมครับ Yaks House Hostel ครับ เป็นหนึ่ง Hostel นะฮะที่มีความน่ารักนะมีความลงตัวแล้วก็ชัดเจนในเรื่องของคอนเซปต์มากๆครับ เขาใช้ยักษ์ในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะครับมาเป็นตัวดำเนินเรื่อง โดยการที่หยิบเอายักษ์นะครับหลายๆตนในเรื่องรามเกียรติ์นะฮะมาบิดนะฮะมาทำใหม่ให้มีความไม่น่ากลัวไม่ดุดันมากนะครับ ให้มีความน่ารักน่ารักแล้วก็มีความ modern ครับ Yak Hostel เนี่ยจะมีห้องพักหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งเป็น bunk bed ซึ่งเป็นสไตล์ Hostel เลยนะครับ มีทั้ง private room ห้องน้ำรวมนะครับ หรือว่าเป็น private room ห้องน้ำในตัวนะครับ เป็น hotel ไปเลยก็มีนะครับ ครั้งนี้ผมเลือกพักที่ private room ห้องน้ำรวมครับ อยากพักที่เป็นสไตล์ Hostel นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ายักษ์ทั้งหมดในโรงแรมจะออกมาน่ารักขึงขังน่ากลัว หรือออกมาสมัยใหม่ยังไง ตามมาเลยครับ
ในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะแยกสีนะครับ โดยการที่ใช้ยักษ์คนละชื่อกันนะครับ จริงๆเนี่ยเขาดึง character ของยักษ์จากรามเกียรติ์ออกมานะครับ ห้องที่ผมพักได้เป็นชั้น ห้า เป็นห้อง private นะครับ เขาจะใช้ยักษ์ทศกัณฐ์มาเป็นตัวละครของชั้นนี้นะครับ ชั้นอื่นเนี่ยก็จะเป็นยักษ์อื่นแล้วก็สีอื่นนะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าชั้นอื่นเนี่ยเป็นยักษ์ชื่ออะไรและสีอะไรครับ ภายในห้องก็เรียบๆง่ายๆอย่างนั้นนะครับ มีเตียงใหญ่หนึ่งเตียงนะครับ มีแอร์นะครับ แล้วก็นี่วิวครับวิวสวยๆเลยนะครับ วิวสะพาน สะพานลอยข้ามแยกปิ่นเกล้านะครับ ก็ผมเลือกพักเป็นห้องอ่า private นะครับ ก็จะเป็นห้องที่พักได้สองคนนะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จริงๆอ่ะเขาก็มีเป็น bunk bed นะครับ bunk bed ก็เป็นเตียงเตียงแยกกันนะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ทีนี้ผมมากับสองคน ผมก็เลยว่าอ่ะลองดูแล้วกัน เป็น private เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ห้องที่ผมพักเป็น private room นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำจะแยก อ่ะ อันนี้ห้องน้ำแยกของแต่ละชั้นครับ อุปกรณ์ครบนะครับ มีทั้งไดร์เป่าผมนะครับ ห้องอาบน้ำนะครับ อาบดูห้องอาบน้ำกัน น้ำอุ่นนะครับ มีครบเลย เครื่องอาบน้ำนะครับ สะอาดนะ ผมว่าโอเคเลยนะครับ ดูดีเลยนะครับ มีชั้นหนึ่งก็จะมีห้องอาบน้ำอยู่สองห้องนะครับ ห้องส้วมสองห้องนะครับ ถามว่าเพียงพอไหม ผมว่าเพียงพอแหละนะครับ ถ้าบริหารจัดการเรื่องเวลากันดีๆครับ ชั้น M ครับ ไม่ได้มีชื่อยักษ์อะไรนะครับ แต่ว่าชั้น M เนี่ยจะเป็นพื้นที่ส่วนที่แขกที่พักใน Hostel เนี่ยสามารถมาใช้บริการนั่งเล่นเหมือนกับเป็น co-working space ได้นะครับ นี่นี่และอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบตรงนี้เลยนะครับ เปิดม่านพลาสติกเข้าไปอ่ะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ให้แขกมาซักผ้าได้นะครับ และนี่ครับ kitchen ครับ ครัวเลยนะครับ เราอยากจะซื้ออาหารมาทำมีไมโครเวฟให้อุ่นอาหารนะครับ มาใช้บริการตรงนี้ได้เลยสำหรับแขกที่พักโฮสเทลทุกคนครับ ชั้นสองครับใช้ยักษ์ชื่อว่าสุริยภพแทนด้วยสีสีอะไรนะ สีส้มใช่ไหมครับอ่ะเป็นสีส้มยักษ์ชื่อสุริยภพเป็นตัวดำเนินเรื่องครับ ชั้นสามนะครับจะใช้ยักษ์ชื่อไมยราบนะครับ เป็นตัวดำเนินเรื่องและก็ใช้สีเป็นสีม่วงครับ ชั้นสี่เป็นสีฟ้านะครับ แทนยักษ์ชื่อวรุณหกนะครับ เป็นตัวดำเนินเรื่องราวของชั้นสี่ทั้งหมดเลยครับ ชั้นห้าก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับ ใช้ยักษ์ทศกัณฐ์เป็นตัวดำเนินเรื่องของชั้นห้าครับ จุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดอยู่ตรงนี้เลยครับ ชั้นห้านะครับ ก็เป็นชั้นบนสุดแล้วนะครับ จะมีพื้นที่ที่เราเรียกว่าเป็นยักษ์ eye view นะครับ เป็นแบบนี้ เป็นพื้นที่ที่เป็นเหมือนดาดฟ้าเป็นระเบียงอย่างเงี้ยนะครับ ก็นั่งมองออกไปตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็น ทางด่วนลอยฟ้าบรมราชชนนีนะครับ มองไปเห็นห้างพาต้านะครับ วิวแบบนี้เลยนะครับ ตอนเช้าๆ ตอนเย็นๆมานั่งคุยกันนั่งดื่มกันก็ได้นะฮะชิลๆผมว่าตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่น่าจะเป็นไฮไลท์ได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นวิวของยักษ์ไอวิวนะครับ ตอนกลางคืน นั่งดูรถติดนะครับ แบบนี้ วิวอย่างนี้โอเคนะ เพราะว่าเราอยู่ชั้นห้าครับ แล้วก็สามารถขึ้นมานั่งอย่างนี้ได้นะครับนะครับ มี เบียร์สักหนึ่งกระป๋องนะครับ นั่งชิลๆแบบนี้สบายเลยครับ และถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ลิฟต์นะครับ ตรงส่วนเชื่อมของแต่ละชั้นนะครับ จะมีบันไดใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ เชื่อมตั้งแต่ชั้นหนึ่งนะครับ เดินขึ้นมาถึงชั้นห้าแบบนี้นะครับ
และส่วนนี้นะครับที่ชั้นหนึ่งจะมีร้านอาหารของโรงแรมนะครับ ชื่อยักษ์คาเฟ่แอนด์บาร์นะครับ เป็นร้านอาหารที่ทั้งแขกข้างนอกนะครับ และแขกที่พักที่โฮสเทลเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับ ดูลักษณะสิครับว่าห้องนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆกับเป็น co-working space นะครับ สามารถสั่งเครื่องดื่มได้อาหารก็จะเป็น international food ปกติครับ
และนี่คือทั้งหมดของยักษ์โฮสเทลครับ เป็นไงครับ ชอบไหมครับ ถ้าส่วนตัวผมนะ ผมชอบนะ ผมชอบความง่ายๆ ความ cozy cozy ความสบายๆ ของโรงแรมนี้นะครับ ถ้าถามในแง่มุมของทางเพจผมครับว่าโฮสเทลเนี่ยต้องมี สาม องค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบที่ หนึ่ง คือ cleanliness นะครับ ความสะอาด องค์ประกอบที่ สอง คือ
ล็อกเกอร์นะครับ องค์ประกอบที่ สาม คือ Community Area ข้อ หนึ่ง ก่อนครับ Cleanliness สะอาดมากครับ ในทุกๆ ส่วนทุกๆ พื้นที่เลยนะครับ ดูดีสะอาดเลยครับ ข้อที่ สอง คือ Community Area ครับ Community Area เนี่ยผมว่าดีนะ จะมีอยู่ สอง ส่วนครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนที่เป็นคาเฟ่นะครับ ยักษ์คาเฟ่เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่คนภายนอกนะครับ ก็สามารถเข้ามานั่งใช้บริการเข้ามาทานอาหารที่นี่ได้เลยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น Community Area แหละ แต่ว่าจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็น private ของแขกผู้พักเท่านั้นนะครับ อยู่ที่ชั้น สอง เป็นพื้นที่ยาวๆ โล่งๆนะครับ เราสามารถเข้าไปนั่งเล่นนะครับ มี bean bag ให้นั่งกับพื้นนั่งเล่นนอนเล่น ก็มีทีวีใหญ่ๆ ให้เราเอาไว้ดูนะครับ เรื่องของ Community Area ผ่านมากๆนะครับ เรื่องที่ สาม คือล็อกเกอร์ครับ ทุกๆห้องเนี่ยถ้าเป็น bunk bed นะครับ ก็จะมีล็อกเกอร์ให้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้พัก bunk bed นะ ผมพักที่ private room ห้องน้ำรวมนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องมีล็อกเกอร์ เพราะว่ามันมีกุญแจล็อกอยู่แล้วนะครับ สาม อย่างนะครับที่ทางเพจเรามองว่าเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยที่นี่ผ่านทั้งหมดเลยนะครับ ยังไงผมเชิญชวนนะ โรงแรมอยู่ที่สี่แยกปิ่นเกล้านี่เองครับ ใครอยู่ฝั่งธนอยากให้ลองมาพักดูครับ เราจะรู้ว่า Yaks House Hostel เนี่ยมีความพิเศษไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆบอกว่าทางโซนนี้นะครับไม่ค่อยมีโฮสเทลเท่าไหร่นะครับ และ Yaks House Hostel นี่แหละเป็นหนึ่งโฮสเทลที่ทางเพจแล้วก็ผมเนี่ยแนะนำให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสประสบการณ์ดูครับ